สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับคู่หูเกษตรพารวยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่นาข้าวของผู้ใหญ่อู๊ดนะคะ ซึ่งอยู่ที่ม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้มาติดตามดูผลงานค่ะ หลังจากที่ได้ย่อยสลายกำจัดข้าวดีดไปแล้วนะคะ ซึ่งที่นาตรงนี้ก็คือผู้ใหญ่บอกว่าเมื่อก่อนมีข้าวดีดเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ได้มาหมักย่อยสลายกำจัดข้าวดีดไปครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับผู้ใหญ่นะคะว่าข้าวดีดลดลงไปเยอะมากน้อยแค่ไหนค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ก็เลยไป
โอ้ตลอด
นั่งที่นาอยู่พักนึงก็เลยเดินดู
นี่ค่ะทุกคนดกเจ้าพระยานะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของนากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่
จ้ะ
สวัสดีค่ะลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ผู้ใหญ่เอ่อเป็นยังไงบ้างคะ เมื่อก่อนข้าวมีปัญหาเยอะใช่ไหม
ใช่ ๆ มีแต่ข้าวดีดเยอะมาก
อืม ข้าวดีดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย
ก็
โอ้ อากิจต้อง <laughs>
เท่าไหร่ลุงเยอะไหมครับ
เรียกว่าเยอะแหละ
อ๋อเยอะนะครับ แล้วก็ได้เอาจุลินทรีย์ของเรามาหมักนะครับ รุ่นนี้ลุงกับผู้ใหญ่เห็นว่ามันลดไปประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ย ลดเยอะ
น่าน่ากลัว เกือบเกือบหมดอะประมาณเจ็ดสิบอะนะ
ครับ
มันก็เหลือนิดหน่อยเอง
อ๋อ
เหลือนิดหน่อยเองนะครับ
เนี่ย
เกือบ
อ่า
ใช่
เกือบหมดเลย
เกือบหมดอะนะครับ
นี่ครั้งแรกเนาะหมัก
ใช่
ครั้งแรก
ครั้งแรกเองยังได้ผลดีขนาดนี้เลย
ๆ
แล้วของที่นาของลุงตอนนี้กำลังเยอะนะครับ
อ่ามันมัน
เดี๋ยวลุงจะมาเอาไปทดลองนะครับ
อืม
แปลงนาลุงอยู่ตรงนั้นต่อสั่งดำๆนั่นนะครับ
นะ ติดกันนั่นแหละ
อืม
ครับ ติดกับของผู้ใหญ่เนี่ย
นี่ค่ะ ข้าวข้าวได้ข้าวดีเนาะรอบนี้ข้าวงามดีจังเลย
ครับ
นี่ค่ะทุกคน
กขเก้าห้า
ดกเจ้าพระยานะคะกขเก้าห้า อายุข้าวกี่วันแล้วคะผู้ใหญ่ หวานวันที่
สิบสี่ กุมภา
สิบสี่กุมภาเนาะ ก็
แต่มันทำไม่นั่น
ใกล้ๆจะได้เก็บเกี่ยวแล้วแหละ
สองห้าหกหนึ่ง มันเร็ว
ครับ ก็คือ
นี่ค่ะถือว่าได้ผลดีมากๆเลยนะคะ
หรือว่ามันมันเร็วเพราะข้าวดีดมันมันเพิ่งจะโผล่มาก็เลยเกี่ยวเลย
ครับ
อืม
อื
<laughs>
ม
นี่ค่ะผลงานของสารย่อยสลายต่อสั่งฟางข้าวกำจัดข้าวดีด
นานี่นามันติดกันนี่แหละ ไปอีไปอีกระทงนู้นมันก็จะ
ท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชเยอะนะคะ
มันจะอยู่ตรงตรงนู้นกระทงหนึ่ง พอเลยบ้านนี้
อืม
ดินเสียดินเสื่อมสภาพติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ
ไปมันจะมีกระทงหนึ่ง อ๋อตอนเกี่ยวมันจะลงนู่นแล้ววิ่งมานี่
เรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะ
ยันนู้นเลยถึงต้น
เดี๋ยวเรามาหาวิธีทางแก้ไขกันค่ะ
ที่เหล็ก ที่เขียวนั้น มันอยู่ฝั่งนู้น
อืม
สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ
ไล่
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ลุงแค่ต้นต้นจำปาเหรอ?